ยิ่งเริ่มต้นช้ายิ่งต้องออกแรงหนัก วันนี้ผมจะเอากราฟหนึ่งเป็นภาพผ่านภาพหนึ่งมาให้ดูว่าถ้าเราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ผมให้ใน A ก่อน เดี๋ยวเราลองดูตามภาพเลย เดี๋ยวผมแนบภาพให้ดู ใน A เนี่ยสมมุติว่าใน A เนี่ยเริ่มจากการที่ลงทุนเดือนละหมื่นบาทเนาะลงทุนไปเรื่อยๆ สิบ ปีเนาะปีหนึ่งก็แสนสอง สิบ ปีก็รวมเงินต้นทั้งหมดล้านสองนะครับเนาะได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่านไป สิบ ปีหยุด นะหยุดตามภาพเลยนะสีแดงเนี่ยหยุดพอหยุดเสร็จปล่อยเงินลงทุนต่อลงทุนไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ ปี เงินเนี่ยจะกลายเป็น สามจุดเจ็ด ล้าน อ่าออมทีละหมื่นใช้เงินต้นประมาณหนึ่งล้านสองแสนเนาะแล้วก็หยุดที่ปีที่สิบแล้วก็ลงทุนต่อไปเรื่อยๆจนครบปีที่ยี่สิบเนี่ยเงินจะกลายเป็น สามจุดเจ็ด ล้านโดยประมาณนะ กลับกันลองมาดูใน C ใน C เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนเราเนี่ยเริ่มต้นช้าเราขี้เกียจเรามัวแต่เที่ยวเล่นเราไม่ได้สนใจเรื่องเงินไม่ได้สนใจเรื่องการลงทุนมัวแต่เปย์สาวมัวแต่ใช้ชีวิตนะเราเริ่มช้าเรามาเริ่มตอนที่ข้างหลังแล้วคือสิบปีแรกเราไม่ได้ลงทุนเลยเรามาเริ่มสิบปีหลังก็คือปีที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนาะการที่เราจะอยากได้เงินในระดับเดียวกับนาย A เนี่ยที่นาย A หยุดแล้วสบายแล้วว่าง่ายๆเนาะไม่ต้องลงทุนอะไรไม่ต้องลงทุนเพิ่มแล้วเนาะกินผลตอบแทนไปเนี่ยเราจำเป็นเนี่ยใน C เนี่ยจำเป็นต้องลงทุนโดยใช้เงินทั้งหมดเดือนละ สองหมื่น บาท จะเห็นว่าโอ้โหมันมันมันลงแรงลงเงินหนักกว่าเดิมเยอะหรือใช้คำว่าลงเงินหนักกว่าสองเท่าเนาะและปลายทางเนี่ยต่อให้ได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะปลายทางเนี่ยเงินเนี่ยยังโตไปยังไม่เท่ากับใน A เลยนะเพราะว่าเงินเนี่ยโตไปถึงระดับที่แค่ สามจุดสี่ ล้านเท่านั้นเอง เรื่องนี้ใน A กับใน C เนี่ยผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่ายิ่งอายุน้อยเท่าไหร่หรือวันนี้ใครก็ตามไม่ต้องสนใจอายุแหละสนใจว่าวันนี้เรารู้แล้วว่าการลงทุนเนี่ยเริ่มต้นทันทีเนี่ยสำคัญระยะเวลายิ่งยาวนานยิ่งโคตรสำคัญเนี่ยและเริ่มทันทีวันนี้ผมอยากจะมาชวนแค่นี้แหละ สวัสดีครับ